สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon By Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้ลายเบสิกแบบนี้นะคะ สีเงินสีทองนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากค่ะ ริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีเหรียญนะคะ มีแหนบ มีกรรไกรค่ะ ริบบิ้นตัวนี้นะคะเป็นริบบิ้นกากเพชรทึบเนื้อละเอียดนะคะ เบอร์2ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่40เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะพับริบบิ้นลงมา10เซนติเมตรนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ10เซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่4นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ เข้ามาในห่วงแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ จะใส่เหรียญก่อนนะคะ ก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือนะคะ พับค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้ง4เส้นค่ะ สอดเข้าไปด้านบนแบบนี้นะคะ เส้นด้านล่าง สอดขึ้นไปแบบนี้เลย เส้นสั้นด้านซ้ายนะคะ สอดแบบนี้เลยนะคะ สอดเก็บริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะ เส้นสั้นด้านบนนะคะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านล่างขวามือ สอดนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเราจะพลิกด้านกลับมานะคะ พลิกด้านกลับมาเราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ เส้นด้านบนนะคะ เราจะโค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้เลยค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ เราจะเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แบบนี้เลย เราก็ดันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้พับปลายริบบิ้นลงมาสอดเข้าตรงฐานของตัวเขาเองตรงนี้นะคะ ด้านในตรงนี้ค่ะ โค้งแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เลย แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นที่3นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ลงมา แบบนี้ค่ะ สอดเข้าช่องตรงฐานของตัวเขาเองตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้ปลายแหลมค่ะ ริบบิ้นกากเพชรก็จะดึงยากนิดนึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่4ค่ะ โค้งริบบิ้นมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เราก็ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบตรงนี้นะคะ กลีบตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้เลยนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ลักษณะนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นที่2นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอด ช่องตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ ดึงริบบิ้นมาตรงๆเลยนะคะ ดึงมาตรงๆแบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างแล้วก็ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลักษณะนี้เลย เส้นที่4นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ดึงริบบิ้นมาตรงๆแบบนี้เลย นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สอดแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็ สามารถนำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้เลย นำเหรียญมาวางแบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นด้านบนลงมาค่ะ ริบบิ้น ด้านขวามือ พับลงมาแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นเราก็นำเทปใสนะคะ มาติดนะคะ แบบนี้นะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้ แล้วก็ จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ แล้วก็จะตัดริบบิ้นออกนะคะตรงนี้ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ